การเดินจงกรมเนี่ยสามารถเข้าถึงฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ การเข้าฌานเนี่ยจะต้องอยู่ในอิริยาบถนิ่งเท่านั้น อิริยาบถนิ่งเท่านั้นนะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆแล้วการจงกรมเนี่ย มันเป็นการจงกรม จากฌานได้ ถอยจากฌานสี่ ถอยจากฌานสาม ถอยจากฌานสอง ถอยจากฌานหนึ่ง แต่เมื่อถอยแล้วเนี่ย มันจะมีอุปจารสมาธิที่มีฐานของฌานสี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ย มาเกลือกกลั้วอยู่ในขณะจงกรม แต่นั่นไม่ใช่ฌานหนึ่ง แต่เป็นอุปจารสมาธิ ที่ถอยจากฌานหนึ่ง มีกลิ่นอายของฌานหนึ่งข้างค้างอยู่ แต่นั่นคืออุปจารสมาธิ อย่างพระเจ้าเข้าฌานสี่จะมาพิจารณาทำได้เนี่ย คือต้องคิดได้ ต้องเคลื่อนไหวได้เนี่ย การคิดได้ทำเข้าใจได้จิตไม่อยู่จุดเดียวละ จิตกระจายละ เขาเรียกเอก เอกคตาเสียไป เอกคตาคือต้องอยู่กับสิ่งเดียวแล้วตัดขาดทุกสิ่ง จึงเรียกว่ามีเอกคตา มีอารมณ์เดียว เขาเรียกมีอารมณ์เดียว พอมีอารมณ์เดียวเนี่ย นับเนื่องจิตในระดับที่มีอารมณ์เดียวเนี่ย นับตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงสี่ นั้นพอจงกรมเนี่ย การเคลื่อนอย่างนั้นเนี่ย มันทำให้เกิดอารมณ์เดียวได้ยาก เพราะจิตยังกระจาย จิตยังเคลื่อนไหวในระยะที่มัน ที่มันหยาบ นั้นอารมณ์ที่จะมีอารมณ์เดียวคืออย่างน้อยคือตัดขาดจนสงบ คำว่าสงบนี่คือสงัด สงัดคือเงียบ เงียบคือเกลี้ยง เข้าใจไหม เกลี้ยงจนเหลืออารมณ์เดียวคือกรรมฐานที่เกาะ แต่ตอนจงกรมมันไม่ได้อารมณ์ระดับสงบสงัดเงียบระดับนั้น มันจะไม่ได้ระดับนั้น มันได้แค่อยู่กับสิ่ง อยู่กับเท้า นิ่ง นะ แต่มันยัง คิดได้อะไรได้ มันโยก ไปนู่นนี่ได้ ตรวจตานี่ได้ มัน มันยังหย่อน หย่อนได้ ส่ายได้ แต่ยังรู้สึกเหมือน ไม่กระจาย ไม่ฟุ้งซ่าน ยังอยู่ในการควบคุม ซึ่งนั้นไม่ใช่อารมณ์ฌานหนึ่ง นั่นคืออุปจารสมาธิ